สวัสดีครับ ก็วันนี้มีรถมาแนะนำครับเป็น BMW e30 นะครับผมก็คันนี้ไม่ใช่คูเป้นะครับเป็น 4 ประตูนะครับผมล้อ Offset เป็นล้อ BBS นะครับเบิกใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมเพิ่งแกะกล่องแล้วก็ประกอบเลยนะครับผมเป็น 318i นะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยยกเครื่องใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องของ Toyota นะครับ 3S Auto นะครับผม เครื่องยนต์ก็กำลังเหลือเฟือครับนะครับล้อหลังเนี่ยเป็น 9 นิ้วนะครับแล้วก็ ล้อหน้าเป็น 8.5 นะครับ ก็พอดีซุ้มนะครับไม่ล้นนะครับสามารถไปใส่แต่งเพิ่มเติมใส่ถุงลมได้เลยนะครับออฟเซ็ตกำลังสวยนะครับผม แล้วก็เก็บงานสีนี่เพิ่งเก็บงานมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ก็สภาพประมาณ 90-95% นะครับแต่ก็ไม่ต้องเก็บเพิ่มอะไรแล้วนะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังเดิมครับอันนี้ก็จะมืดๆหน่อย เป็นเบาะหนังเดิมนะครับ นะครับเป็นเกียร์ออโต้มีแอร์นะครับแต่ว่าเครื่องเสียงไม่ได้ทำนะครับก็ยังมีดอกลำโพงอยู่สามารถไปใส่แอมป์ได้นะครับไปซื้อแอมป์ใส่ได้นะครับ ภายในก็จะคุมโทนเป็นดำล้วนนะครับแล้วก็ตัดด้วยแผ่นรองพื้นตารางหมากรุกนะครับ อันนี้ปรับแสงแหละเริ่มสว่างขึ้นมาหน่อยแล้ว โอเค ประมาณนี้เบาะจะมีขาดตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ จะปะก็ได้หรือว่าจะซื้อหนังสำเร็จมาปะก็ได้นะครับ ด้านท้ายครับตัวแผงเครื่องมือนะครับยังมีแต่ว่าเครื่องมือข้างในนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เป็นฝาเติมน้ำมัน เติมเป็นเบนซินนะครับ9195นะครับ พวงมาลัยเป็น3ก้านตัวนอกนะครับผม เบรกมือเกียร์ออโต้นะครับมีระบบแอร์ยังเย็นอยู่นะครับยังโอเคเลยยังเย็นเจี๊ยบเลยนะครับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ บานหน้าซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะส่วนบานหลังเนี่ยอาจจะต้องไปเก็บระบบไฟหน่อยมันไม่ได้เลื่อนแล้วนะครับแต่ก็มีปุ่มไม่ให้นะครับอาจจะสายไฟขาดหรืออะไรนะครับ ภาษีเป็นปี68นะครับหมดปีหน้าเลยนะครับผม ที่ปัดน้ำฝนระบบไฟต่างๆออกครบนะครับ เครื่องยนต์เป็น 3S Auto นะครับผม ก็ห้องเครื่องมีการล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็เดิมในเล่มเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับคันนี้ก็ทำสีใหม่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ลงขายเนี่ยคันนี้ก็ รวมโอนให้ด้วยนะครับโอนแล้วก็แจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับจบในที่เดียวเลยนะครับพัดลมหม้อน้ำมี2ตัวนะครับก็จะระบายความร้อนได้ดีคันนี้มีการปรับแต่งมาแล้วใส่เป็นกรองเปลือยนะครับกรองอากาศแบบเปลือย กองซิ่งนะครับ เสียงมันก็จะวืดๆหน่อยนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเหลือเก็บขอบสี มันจะมีขอบสีดำสีน้ำเงินติดรถมาอยู่ เดี๋ยวจะเก็บให้ด้วยนะครับ จะให้เป็น สีเดียวกันหมดนะครับ ส่วนแผ่นฝาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว จะมีแผ่นสำเร็จรูปเป็นแผ่นกันร้อนมาติดให้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ มือหนึ่งนะซื้อติดให้ด้วยก็คือ เก็บงานพร้อมใช้ขับไกลได้เลยรถอยู่ที่ชุมพรนะครับ ดูรถที่อำเภอเมืองชุมพรหรือว่าวิดีโอคอลมาก็ได้ หรือจะขับมาดูหรือจะขับมา test ได้หมดเลยนะครับ เอาที่สะดวกนะครับ กรณีอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งโดยรถสไลด์นะครับ จัดส่งโดยสไลด์ได้เลย นะครับ สภาพพร้อมซิ่งครับคันนี้ ซื้อไปราคารถแค่หลักหมื่น แต่ว่า ไปแบบหล่อๆเลยนะครับ จัดทรงแล้วแล้วก็ fitment กำลังสวยเลยนะครับ ป้ายเป็นทะเบียนราชบุรีนะครับ เอกสารชุดโอนครบถ้วนนะครับ กระจังหน้าสเกิร์ตหน้าเนี่ยมีเป็นสเกิร์ตแต่งแล้วนะครับ แต่ก็ยัง มีรอยร้าวนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ซิลิโคนเก็บได้เลยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับ พัดลมทำงาน คันนี้ก็ไม่ได้เติมน้ำมันมาที <laughs> ไม่ได้ค่อยได้ขับนะครับ รถที่บ้านจะ มีรถยิบย่อยเยอะหน่อย คันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับ เสียงท่อปลายท่อก็เป็นลักษณะของปลายท่อแต่งมาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องมาเก็บอะไรละนะครับ จบมาแล้วนะครับ ไป ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบได้เลยนะครับ เบิ้ลติดตีนแรงติดตีนแน่นอนนะครับ ก็ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ รวมโอนนะครับ แล้วก็กรณีจัดส่งต่างจังหวัดเดี๋ยวค่าส่งค่าสไลด์เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่เป็นไปได้เนี่ยลงมารับรถเองก็ได้ครับ หรือว่าเดินทางมารับเองได้เลยนะครับ เพราะรถมันวิ่งไกลได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ